ท่านคณะกรรมการแล้วก็ ผู้เข้าร่วมฟังความคิดเห็นวันนี้ทุกคนครับผมนายศรีจันทร์ทองครับอยู่บ้านที่36หมู่ที่5บ้านวังม่วงใต้ตำบลวังหินครับ ทุกคนอาจจะพูด รวมกันอาจจะ ยังไง อาจจะพูดมาหมดแล้วครับแต่ผมขอพูดเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพแล้วนะครับ ผม ได้มีโอกาสทำงานกับบริษัทอัครานี่7 ปีเศษครับ ก็ ก่อนเข้างานก็จะมี การตรวจสุขภาพ แล้วก็ งานที่ทำอยู่นี่จะเกี่ยวกับ ธรณีวิทยาครับ เป็นผู้ช่วยนักธรณีที่คอยดูแลเป็นตัวอย่าง แน่นอนครับเรื่องฝุ่นเรื่องเสียงนี่มีแน่นอนครับ สำหรับ การที่ทำงานอยู่ใน ที่มีฝุ่นมีเสียงนี่บริษัทได้จัดเตรียมอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลให้ ก็ ทุกคนปฏิบัติ การ ที่ได้จาก แม่ทองคำนะครับที่มอบให้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ธรณีวิทยาที่หัวหน้างานหรือว่าพวกพี่ๆหัวหน้างาน ช่วย ฝึกอบรมให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการ พังทลายการเกิดการ อะไรหลายๆอย่างของ ธรณีวิทยาครับ หลายๆคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสรับทราบ แล้วก็ ความรู้ที่ได้มาจาก หน้างานนี้ก็จะทำให้เราทำงาน เป็นระบบนะครับ ทำให้เรา รู้จุดเสี่ยง ความเสี่ยงต่างๆทำให้เราป้องกันได้ครับ แล้วอย่างหนึ่งความรู้ที่ได้รับจากบริษัทอัคราคือการได้มี เข้าร่วมกับ หน่วยกู้ชีพของอัคราซึ่ง ฝึกอบรมตั้งแต่การปฐมพยาบาลเบื้องต้น มันจะเป็นการดับเพลิง ก็ทำให้เรามีความรู้มากขึ้นครับ มีการสนับสนุนอบรมส่งไป แข่งขัน ระดับประเทศนะครับ ก็มีความภาคภูมิใจครับที่ได้ทำงานกับอัครานี้ ก็ หวังว่าอัครานี้คงจะ จัดการอบรม แล้วก็ ให้พนักงานมีความรู้ตระหนักถึง ความที่จะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับเกี่ยวกับการป้องกันตัวเอง ก็ พูดได้เต็มปากว่า รักอัคราแล้วก็หวังว่าอัครานี่คงจะรักพวกเราเหมือนกันครับขอบคุณครับ